เงียบค่ะทุกคนค่ะอาจารย์บอกเลยนะคะว่าโควิดที่ผ่านมาทำให้โรงแรมหลายโรงแรมหรือสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมหรือตึกต่างๆนะคะเกิดการล้างผู้คนค่ะเกิดการอพยพกลับชนบทเลยทำให้โรงแรมหรือสถานที่แห่งนั้นไม่มีผู้มาเยือนและยิ่งถ้าคุณปิดผ้าม่านสนิทไม่เปิดเสียงไม่มีเสียงไม่มีแสงมันจะยิ่งทำให้กับการกับการที่เราจะกลับไปกอบกู้โรงแรมนั้นนะให้กลับฟื้นคืนชีพยากมากๆอาจารย์มีเคสหนึ่งจะเล่าให้ฟังเคสนี้อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะคะเป็นโรงแรมประมาณยี่สิบกว่าห้องค่ะเป็นตึกสองชั้นทั้งหมดแล้วมีชื่อเสียงดังมากๆบริเวณด้านข้างเคยเป็นเทคผับบอกเลยว่าตอนที่ก่อนโควิดอ่ะดังมากๆเลยค่ะคือไม่มีที่จอดรถเลยแต่พอโควิดเข้าปรากฏว่าเทคผับต้องปิดตัวแล้วไม่นานโรงแรมก็ต้องถูกปิดตัวปรากฏว่าเจ้าของซึ่งอยู่กรุงเทพก็แทบจะไม่ได้มาดูแลค่ะเวลาผ่านมานี่เข้าปีที่ห้านะคะหลังจากโควิดจบเจ้าของนึกอยากจะกลับไปรีโนเวทค่ะเพราะมีคนเข้ามาบอกว่าเนี่ยอยากให้มีการเปิดโรงแรมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันมีคนเข้ามาเที่ยวละสรุปว่าเจ้าของไม่สามารถที่จะเปิดโรงแรมนี้ได้เพราะพอเข้าไปคนงานกี่ชุดกี่ชุดก็บาดเจ็บมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นตลอดตลอดไม่ว่าจะเขาจะไปซ่อมแซมหรือเปลี่ยนอะไรก็ตามนิดๆหน่อยๆก็จะมีคนงานบาดเจ็บตลอดและคนงานที่ไปกางเต็นท์นอนในโรงแรมก็ไม่สามารถนอนได้เกินสามคืน นอนแค่สองคืนก็วิ่งกันหัวตั้งเลยค่ะอันนี้เดี๋ยวว่างๆจะเมาเรื่องผีให้ฟังเจ้าของโรงแรมก็เกิดความเครียดค่ะว่ามูลค่าสินทรัพย์ตรงนี้มันมหาศาลแล้วด้านข้างๆเขาก็เจริญไปถึงไหนถึงไหนแต่ทำไมของฉันมันยังไม่กลับฟื้นคืนชีพนี่แหละค่ะเหตุผลว่าถ้าคุณปล่อยให้โรงแรมของคุณร้างเงียบและคุณไม่มีการเข้าไปวนเวียนของกลิ่นอายมนุษย์เลยมันจะทำให้คุณไม่สามารถกลับไปกอบกู้กอบกู้หรือฟื้นคืนชีพโรงแรมนั้นได้จำไว้นะคะตอนนี้ถ้าใครกำลังจะไปฟื้นคืนชีพโรงแรมหรือบ้านหลังเก่าแล้วเราก็สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือไปเปิดเพลงก่อนค่ะสามวันเจ็ดวันคุณเอาวิทยุไปตั้งเลยแล้วเปิดเพลงให้ดังเลยแล้วไปเปิดหน้าต่างให้สว่างไสวให้มากที่สุดไม่ไม่เปิดบทสวดมนต์นะเปิดเพลงค่ะเปิดเพลงให้มันคึกคืนเปิดเทคเปิดผับไปเลยเปิดประมาณ สามถึงเจ็ด วันเพื่อไล่พลังงานไม่ดีค่ะแล้วติดไฟโซลาร์เซลล์ให้เต็มพิกัดแล้วหลังจากนั้นคุณค่อยเข้าไปจุดธูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปลุกพลังงานเจ้าที่ก่อนที่คุณจะทำการรีโนเวทใดๆเอาเป็นว่าวันนี้อาจารย์มาพูดคร่าวๆให้ฟังเท่านั้นนะคะเพราะว่าหนาวตัวแข็งละเอาเป็นว่าถ้าใครสงสัยใครมีเหตุการณ์แบบนี้โทรหาอาจารย์นะคะใต้คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์จะมีเบอร์ตรงของอาจารย์โมเดลอยู่โอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะหนาวตัวชาละตอนนี้อาจารย์อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะกำลังจะไปทำงานค่ะอากาศน่าจะประมาณกี่องศานะ
สี่ห้าองศาอ่าค่ะ
ห้าหก สี่ห้าหก เลิศมากค่ะ
เออมีควันขึ้นด้วยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ